สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกหนึ่งคลิปครับผม กับไอ้หนุ่มอีสานใต้นะครับ เอาของไปลงแล้วครับกำลังจะกลับบ้านนะครับ กำลังจะกลับบ้านแล่นมากก็จอดพักรถจะข้าวครับผม กับบรรยากาศยามมื้อแลงครับมื้อนี้ บรรยากาศกลางป่าอ้อยครับผม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนำครับ กับ ไอ้ ข้างป่าอ้อยนะครับผม ป่าอ้อยกำลังขึ้นงามนะครับ บรรยากาศไอ้ชมวิว ทิวทัศน์ ภูเขานะครับ อยู่ภูเขานั่นฝนน่าจะตกครับผม ไปลงของมาเรียบร้อยครับ กำลังจะกลับบ้านนะครับผม นี่ก็ยามแลงแหละ นี่ก็จะ6 โมงแลงแล้วครับ ใกล้6 โมงแลงแล้ว อีตาเวนก็สิตกฝั่งพุ่นนะครับผม ขับรถมาเมื่อยๆก็จอดพักรถจะข้าวครับ เดี๋ยว ก็จะได้ ขับรถกลับต่อนะครับผม กับ หนุ่มอีสานใต้ครับมื้อนี้ อากาศยามเย็น ลมดีแฮงครับมื้อนี้ มื้อนี้ลมแฮง ลมแฮงลมหลาย เส้นนี้รถบ่ค่อยแล่นปานใดครับเส้นนี้ เส้นนี้รถแล่นหน่อยนะครับ ลมเย็นสวยๆเลยครับช่วงยามมื้อแลงนะครับ บรรยากาศลมเย็นดีแฮง นี่ก็จอดรถอยู่ข้างทางนะครับ มื้อนี้ลมเบิดมื้อครับแล้วก็ฝนตกรินเบิดมื้อครับมื้อนี้ โอเคครับเดี๋ยวเฮา ขับรถกลับกันเลยครับผม เบิ่งบรรยากาศช่วงกลับบ้านนะครับ ขับรถไปกันเลยครับ บรรยากาศลมเย็นดีแฮงครับมื้อนี้ ไปกันเลย เบิ่งบรรยากาศช่วงขับรถกลับบ้านนะครับ หันกล้องไม่ครับกล้องหันมาจากเที่ยงมันได น้องหมาน้องหมาหลบนะน้องหมาโอ้ยนอนไม่หลบเลย มันครึ้มจักมันสิตกบ่ตกนะครับ ผมคิดว่ามันอาจน่าจะตกยามมื้อแลงก็ได้ครับผมช่วง น่าจะตกเป็นช่วงยามแลงนะครับ เดินทางกันยาวๆไปอีกไกลครับผม นี่เป็นตลาดชุมชนครับ ตลาดชุมชน ผมคิดว่าคืนนี้ฝนน่าจะตกแน่นอนเลยครับ ช่วงแลงๆไอ้มอไซค์อาจจะแล่นหลายเนี่ยนะครับ เลี้ยวขวานะครับผม ทีนี้มีไอ้10 ล้อมันขึ้นใหม่หลายคันอยู่ตัวละครับเนี่ย กำลังขึ้นใหม่กันเลยครับผม กำลังขึ้นใหม่กัน ตกแน่นอนครับมื้อนี้ฝนเนี่ย มืดเข้าแล้วครับ ไถรถไถรถไถ เริ่มมืดมาแล้วครับผม 10 ล้อ 10 ล้อพ่วง ว้า หัวสีชมพูยังงามเลยครับ รถคอก รถคอก อ้าว คือมีตาเดียวเนาะ รถคอก โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ